จ๊ะเอ๋ โอ้ เราห่างหายกันไปนานเลยนะคะ แต่วันนี้วันหยุดเล็กก็เลยอยากพามาสวนสัตว์มินิซูเล็กๆนะคะ ก็วันนี้อยาก เขาเรียกอะไร อารมณ์อยากเป็นเด็กนะคะ เดี๋ยวตามมานะคะว่าเล็กจะพาไปดูที่ไหนนะคะ อยู่ในกรุงเทพนี่เอง ไปตามมา มาดูรายแรกก่อนกันก่อนนะคะ เราเราจะมาดูสัตว์ตัวแรกนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าพี่ประวิตร แต่ละตัวมีชื่อด้วยนะนะแต่ว่าตอนนี้พี่ประวิตรนอนหลับ อันนี้ก็คือเอ่อคาพิบาร่า มันจะคล้ายๆหนูยักษ์ เนาะก็ก็ประมาณนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูตัวอื่นๆกัน ตอนนี้หลับแล้ว อย่าไปปลุกเลย
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
เราพาไปดูสัตว์ตัวที่สองนะคะ ชื่อลาเต้ แต่เป็นลาลงมานี่ค่ะ ลาเต้ ลาเต้ พี่ลาเต้นะคะ ม้า ชื่อเรแบน เรแบน แต่ละตัวหันก้นให้หมดเลย สงสัยหิวข้าวกลางวัน ไปตัวที่สี่กันค่ะ
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
ลงมาดีๆนะ ดีกัน โอ้โห ดุจังขนร่วงแล้ว ไม่เอา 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 ไม่ดุ ไม่ดุ เราดีกันนะ ดีกัน โอเค ดุค่ะ ไม่ต้อนรับแขกด้วย แต่อะ ให้อภัย ให้อภัย ไม่เป็นไร อะ ฟังอยู่ ฟังอยู่ เอาไม่คุยด้วยแล้วดุ เราหันคุยกับตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ชื่อพี่คุชชี่ พี่คุชชี่ เออไม่ต้องมาเรียกแล้ว พี่คุชชี่ ดีกันนะ พี่คุชชี่ น่ารักสวยนะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีนก เอ่อ มีม้า มีลานะคะ ก็มีสวนสัตว์เล็กๆ ก็ถือว่าน่ารักดีนะคะ ก็มาเที่ยวกันนะคะ ที่เกษตรนวมินทร์แห่งนี้ค่ะ ก็วันนี้ก็พามาสวนสัตว์ย่อมๆเนาะ แล้วก็เป็น ร้านกาแฟนะคะ Blue Gold นะคะ ก็ลองมาเที่ยวกันดู อยู่แถวๆเกษตรนวมินทร์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าครั้งหน้าเนี่ยเล็กจะไปไหนกันอีก ไปตามมาค่ะ
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.